สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบทางช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมเสมอนะครับ กับเรื่องราวดีๆ มีสาระงาน DIY นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่ดูผ่านช่องทาง YouTube ช่องทางอื่นๆก็ตามนะครับ ขอบพระคุณที่กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับท่านใดที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กดฝากกดซับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เราและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนองานไม้เกี่ยวกับชั้นวางของหน้าห้องน้ำเล็กๆที่แบบติดผนังนะครับ เบื้องต้นนะ การทำงานก็ต้องมีแบบก่อนใช่ไหมครับ เราก็มีแบบให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆก่อน ช่องนี้มีแต่ของฟรีอยู่ข้างใต้กระทู้ใต้โพสต์นะ เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยฟรี คุณพ่อเขียนแบบใหม่ไว้ให้ฟรีนะ แบบที่คุณพ่อให้ดูตอนนี้คือเป็นแบบมือ ตึ้มนี่คือแบบของงานที่คุณพ่อทำนะ นี่ก็คือเป็นชั้นวางของหน้าห้องน้ำแบบแขวนผนังนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวแบบไซส์ขนาดความกว้างความสูงนะ ไปปรับกันเอาเองได้ แต่เดี๋ยวจะเขียนใหม่ในโปรแกรมแล้วทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีเลยทำเสร็จแล้วเป็นยังไง ออกมาดูหน้าตาสวยไหมแตกต่างจากคุณพ่อไหมหรือมีไอดับแดดแปลงยังไง ส่งมาให้เราดูบ้างนะ เราจะได้แบบดูว่าผลงานแต่ละคนเป็นไงบ้างนะครับนะเพราะบางคนมีไอเดียดีกว่าคุณพ่อก็เอาไปปรับปรุงได้เลยนะครับ ไม่ได้คิดตังค์ฟรีของฟรี ก็อุปกรณ์ที่ต้องมีก็ตามที่เห็นตามนี้เลย ก็มีที่คุณพ่อวางไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็ลองดูกันว่าอุปกรณ์ไม่ได้เยอะ อยากทำงาน DIY โดยที่มีอุปกรณ์น้อยชิ้นแบบคุณพ่อนี้มีแค่นี้ก็ทำได้แล้วนะเบื้องต้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องทำยังไง นะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไปดีกว่าลุยเลย เบื้องต้นเราก็วัดตัดไม้ก่อนตามสไตล์คุณพ่อ นี่นะเราก็จะประกอบออกมาเป็นหน้าตาทรงประมาณตามนี้นะเดี๋ยวเราจะประกอบออกมาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวด้านนี้เนี่ยเราจะมีกระดาษทิชชู่ใหญ่เนี่ยใส่เราก็จะต้องผ่าตรงนี้อีกติดตั้งตรงนี้อีกนะ กระดาษทิชชู่ใหญ่อยู่อย่างนี้นะ เรา ติดตั้งหัวท้ายก่อนติดตั้งหัวกับท้ายก่อนเพื่อเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าค่อยมาวัดระยะตรงกลางก็ได้นะไปเดี๋ยวเราประกอบอันนี้ก่อนที่ตะกอบตรงนี้เป็นอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเจาะประมาณ 4-5 ตัวเป็นตัวแขวนเผื่อแขวนเสื้อแขวนกางเกงหรือว่าอาจจะแขวนพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยหมวกของคุณสุภาพสตรีก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแขวนอุปกรณ์ต่างๆตรงด้านนี้อาจจะเป็นแขวนผ้าแขวนถุงอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน เราก็ได้แล้วนะเราก็เดี๋ยวเราทำขั้นกลาง ของงานนะ ขั้นกลางของงาน2อันนะ ก็เดี๋ยวเราวัดทำการทำขั้นกลางก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีที่เราจะต้องใส่ แกนกระดาษเข้าไปด้วยนะ โอเคตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับก็ด้านบนเนี่ยเราก็จะเป็นวางของเพื่อติดผนังนะเป็นอาจจะวางสบู่แชมพูอันนี้คือตัวที่เจาะเดี๋ยวเราจะเจาะตัวขอเกี่ยวแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเจาะขออีก4อันส่วนตอนนี้เรายังไม่ได้ทำแกนกระดาษชู่แกนใหญ่เดี๋ยวเราจะทำกระดาษชู่แกนใหญ่ไว้ตรงนี้นะเป็นก้านยาวๆออกมาทางนี้แค่นั้นเองแล้วก็ขัดลบมนทำความสะอาดเรียบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวเรา ติดตั้งแกนตรงนี้ให้เห็นก่อนเพราะเดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆคนจะงงว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงก็ติดตั้งแกนตรงนี้ให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะขัดทำความสะอาดนะแล้วก็ติดพวกนี้หมดแล้วเราจะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปติดตั้งจริงนะครับไปชมต่อเลยดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเทคนิคดีๆมาวัดระหว่างแบ่งครึ่งงานตรงนี้นะ สมมุติว่าเราจะแบ่งครึ่งให้ได้4ส่วนเพื่อเราจะเจาะน็อตใช่ไหม ทีเนี้ยถ้าเราเผอิญแบบว่าเราไม่อยากใช้ตลับเมตรวัดมานั่งคำนวณแบ่งครึ่งนะ มีเทคนิคดีๆง่ายก็คือเราหากระดาษ1ใบมาที่มีความยาวเท่านี้นะ กระดาษก็ได้เชือกก็ได้นะ มาวางทาบอย่างนี้ อันนี้ก็คือเท่ากับเนื้องานพอดีใช่ไหมซ้ายขวาเท่ากันพอดี นี้เราพับครึ่งกระดาษนี้ให้แหลมกับแหลมชนกัน อันนี้คือของคุณพ่อมันเป็นแหลมกับแหลมชนกัน นี่แหลมกับแหลมอย่างนี้ชนกันนะ พับครึ่งอย่างนี้ แล้วกางออกเราจะได้ครึ่งงานของอันนี้ โดยที่เราไม่ต้องรู้เลยว่ามันห่างกันกี่เซน มันจะเป๊ะเลย นี่ขีด mark ไว้นะ นี่คือครึ่งหนึ่งนะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าครึ่งหนึ่งระหว่างตรงนี้คือตรงนี้ได้เท่าไหร่ เราก็พับอีกทีนึง ก็คือเอาแหลมมาชนระหว่างครึ่งกลางตรงนี้ นี่ เห็นไหม เราจะได้พอดีเป๊ะๆทุกช่องเลยเท่ากัน โดยที่ไม่ต้องวัดนี่คือเทคนิคดีๆลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ไม่หวง ทีนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือครึ่งหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ เราก็พับมุมแหลมนี้มาชนตรงนี้ นี่ เราก็จะได้อีกครึ่งหนึ่ง เห็นไหม ก็จะเท่ากับว่าเราติดได้3ตัว แต่ถ้าเราจะติดเพิ่ม จุดแรกเราอยากให้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม จุดแรกก็ให้อยู่ตรงนี้ นี่คือจุดที่1ใช่ไหม เราพับอันนี้เก็บไปเลย ไม่ต้องใช้ ให้มันอยู่แค่นี้ ทีนี้เราจะหาครึ่งกลางของอันนี้กับตรงนี้ เราจะรู้เลยว่าอยู่ตรงไหน ก็คือพับมาอย่างนี้ นี่คือเทคนิคดีๆที่อยากจะบอก นี่ เห็นไหม ถ้าเกิดตรงนี้เหมือนกัน เราจะพับตรงนี้เข้ามานี้ให้เริ่มที่น็อตตัวแรกอยู่ตรงนี้ คุณพ่ออยากให้ น็อตแขวนอยู่ตรงนี้เท่ากัน เราก็พับ นี้ แล้วก็เอาครึ่งหนึ่งของอันนี้มาทางนี้ พับครึ่งอย่างนี้ นี่อย่างนี้ แล้วเราก็ขีด mark เท่ากับว่าเราจะได้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ จะเท่ากันเป๊ะทุกอันเลย เราก็จะเจาะ 1 2 3 4 5 ได้5ตัว นะ วางน็อตได้5ตัวพอดีเป๊ะเลย อันนี้เราไม่ต้องมานั่งวัดให้เสียเวลา ทีนี้เราก็จะเจาะได้ละตามจุดตรงนี้ เป็นไงบ้างครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเบื้องต้นก็คือประมาณนี้ตามแบบนี้นะครับ ก็มีขอเกี่ยวประมาณ 5 อันไว้เกี่ยวเสื้อผ้า เกี่ยวหมวกของคุณผู้หญิงนะครับ คุณสุภาพสตรีแล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่ได้ 2 อันก็คือไซส์ยาวกับไซส์สั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปติดตั้งในพื้นที่จริง กันดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยหมดแล้วนี่นะครับ ก็คือชั้นวางของตรงหน้าห้องน้ำนะครับ ก่อนเข้าห้องน้ำก็กระดาษทิชชู่หยิบใช้ได้สะดวกสบาย มีทั้งม้วนเล็กและม้วนใหญ่นะ เราทำการดึงให้ดูได้ นี่นะม้วนเล็กและม้วนใหญ่ ง่ายไหมครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ก็แบบว่าทำแค่มีโครงไม้นะ แล้วก็ทำชั้นวางของหน้าห้องน้ำนะ เพื่อจะได้แบบให้มันมีที่วางให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเกิด มีประโยชน์และถูกใจใครหลายๆคนก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่กด sub ฝากกด sub และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและเป็นกำลังใจให้เราช่อง Design Family ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ คลิปหน้าคุณพ่อทำอะไรอย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้ามีอะไรอย่าลืมไปติดตามชมครับ ไปแล้วกดกระดิ่งไว้กดกระดิ่งไว้เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนไปแล้วสวัสดีครับ